วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 สถาบันวิจัยและพัฒนา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ จากโครงการนวัตกรรมชุมชน การพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก บนฐานสุขภาวะชุมชน โดยได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์มาลินี จุฑปมา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นประธานเปิด และมอบรางวัลแก่ผู้เข้าแข่งขัน ณ BRU Dome มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ มีบุคลากร นักศึกษา และประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก กิจกรรมต่างๆ ภายในงานประกอบไปด้วย การเสวนาเรื่องการพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก บนฐานสุขภาวะชุมชน การแสดงและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆ ของภาคีเครือข่าย การแสดงท่ารำต่างๆ จากเครือข่ายโหนด สสส. บุรีรัมย์ และการประกวดนำเสนอผลงานนวัตกรรมชุมชนจาก 10 ทีม โดยผลการประกวด รางวัลชนะเลิศได้แก่ มหัศจรรย์นวัตกรรมดินสอพอง จากทีมมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ได้แก่ปุ๋ยหมักใบไม้พงพนา ทีมพงพนาสร็อกกราว มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ได้แก่ การบูรณาการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กับนวัตกรรมเกษตรแปลงรวม วิถีพอเพียงโรงเรียนเมืองแกพิทยาคม ทีมโรงเรียนเมืองแกพิทยาคม อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ โดยการจัดทำโครงการในครั้งนี้เป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งในงานราชภัฏบุรีรัมย์มหกรรมวิชาการและวัฒนธรรมนานาชาติครั้งที่ 7